คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ ว่าแม่คืออุณหภูมิของบ้าน คุณว่ามันจริงไหมคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ fifty something นะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ วันนี้เป็นวันที่แป๊กทำคลิปนับจากต้นเลยนะคะ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ครบ ห้าสิบ คลิปพอดีเลยค่ะ ตรงกับชื่อของช่องนี้เลยคือ fifty something นะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือวันนี้ก็ยังตรงกับวันแม่ของประเทศไทยด้วยค่ะ ก็เลยขอถือโอกาสนี้นะคะ พูดถึงคุณแม่ทุกๆคนที่ติดตามเพจนี้นะคะ ป้าเคยพูดถึงเรื่องแม่คืออุณหภูมิของบ้านไปเมื่อ เอ่อคลิปเมื่อตอนต้นปีที่แล้วนะคะ ก็คือเคยได้ยินประโยคนี้ค่ะ ว่าแม่คืออุณหภูมิของบ้าน แล้วก็ชอบมาก แล้วก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ ว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าอุณหภูมิของบ้านเนี่ย ถ้าคุณเปรียบเทียบดูจริงๆแล้วเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของแม่จริงๆนะคะ ถ้าบ้านไหนมีแม่ที่อารมณ์ดี หัวเราะง่ายๆ เป็นคนตลกขบขัน บ้านนั้นก็ดูเหมือนจะมีอุณหภูมิที่พอเหมาะค่ะ ไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไป ติดจะอบอุ่นสักนิดนึงด้วยนะคะ ถ้าจากที่สังเกตนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนคุณแม่ค่อนข้างร้อน อารมณ์เสียง่าย หงุดหงิด ขี้บ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุณหภูมิก็จะเป็นไปตามนั้นเลยค่ะ ดังนั้นถ้าคุณแม่ทราบถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ ว่าตัวคุณเองคือเทอร์โมสแตทของบ้าน ก็คือตัวปรับอุณหภูมิของบ้าน คุณแม่อยากให้อุณหภูมิของบ้านตัวเองเนี่ย ร้อน หนาว หรืออบอุ่นกำลังดีคะ แป๊กเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนนะคะ ความตั้งใจก็คืออยากให้บ้านอบอุ่นนะคะ บ้านมีความสงบสุข เป็นที่พักพิงของทุกๆคนในครอบครัว เป็นที่คล้ายๆกับเป็นที่หลบมาพักใจได้อะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในความจริงอะค่ะ ในชีวิตจริง เอ่อ ทุกคนที่เป็นสมาชิกในครอบครัวก็ไม่ได้จะมีความสุขแต่อย่างเดียวใช่ไหมคะ เวลาที่เขาต้องออกไปเผชิญกับโลกข้างนอก มันก็จะมีทั้งทุกข์ทั้งสุข แล้วแต่ช่วงวัยของเขา แต่ว่าบ้านต้องเป็นที่สุดท้ายที่เขากลับมาแล้วเขาต้องมีความสุขค่ะ ไม่ว่าใครจะร้อนมาจากไหน ใครจะเหนื่อยมาจากไหน ใครจะบาดเจ็บมาจากไหน ถ้ากลับมาบ้านแล้วเนี่ย บ้านจะต้องเป็นที่ที่เยียวยารักษาหัวใจตรงนั้นค่ะ แล้วอีกคำกล่าวหนึ่งที่แป๊กชอบมากเลยนะคะ โดยเฉพาะ เอ่อ เพื่อนๆผู้ชายเคยแชร์ให้ฟังว่า ผู้ชายที่ฉลาดเนี่ย เขารู้ว่าการจะทำให้บ้านมีความสุขนะ ก็คือการทำให้ภรรยามีความสุข อย่างที่ภาษาอังกฤษเขาพูดไว้ว่า happy wife happy life ก็คือภรรยามีความสุข บ้านก็คือมีความสุข อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ อย่างที่เคยพูดอยู่ในหลายๆคลิปนะคะ อยากเน้นไปถึงเพื่อนๆที่อายุยิ่งเยอะขึ้นเนี่ย บางครั้งเราจะลืมตัวค่ะ บางครั้งเราก็อาจจะ เริ่มเป็นคนที่แบบหงุดหงิดขี้บ่น หรือว่าเอาแต่ใจตัวเองมากขึ้น ถ้าเรารู้สิ่งนี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องปรับอุณหภูมิของเราค่ะ ปรับอารมณ์ของเราให้ทัน เพราะว่าทุกคนหวังพึ่งพิงเรานะคะ ว่าเราจะทำให้บ้านเป็นบ้านที่อบอุ่น ไม่ได้ร้อนเกินไปหรือว่าหนาวเกินไปค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ย ใหญ่กว่าตัวเราเยอะเลยค่ะ เป้าหมายของเราก็คือต้องทำให้ครอบครัวทั้งครอบครัวเนี่ยมีความสุข คุณแม่ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ ส่วนตัวแป๊กเองนะคะ คุณแม่ของแป๊กเนี่ยก็เสียชีวิตไป เกือบสิบปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีวันไหนเลยค่ะ ที่ไม่นึกถึงท่านนะคะ คิดถึงทุกๆวันเลย เพราะว่าแม่ กับลูกสาวเนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นพิเศษ โดยเฉพาะกับลูกสาวนะคะ แต่จริงๆแล้วแป๊กก็มีลูกชายนะคะ แป๊กก็มีความสัมพันธ์เป็นพิเศษกับลูกชายเหมือนกัน แต่สำหรับลูกสาวเนี่ยเหมือนกับเป็น เอ่อ บี เอฟ เอฟ อะค่ะ ก็คือ best friend forever อะค่ะ แป๊กกับคุณแม่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เราก็คุยกันได้ทุกเรื่อง ไปช้อปปิ้งด้วยกัน เมาท์มอยอะไรกันแบบนี้ค่ะ แต่เมื่อแบบไม่มีท่านนะคะ ก็คิดถึงมากๆเลยค่ะ ดังนั้น ท่านที่ยังมีคุณแม่อยู่ข้างๆนะคะ ให้เราดูแลเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็อย่าทำให้โอกาสนั้นน่ะมันหลุดลอยไปโดยที่เราไม่ได้ทำแบบดีที่สุดนะคะ วันนี้ก็อยากจะขออวยพร คุณแม่ทุกคนขอให้มีความสุข ปีนี้คงต้องเพิ่มว่าขอให้คุณแม่ทุกคนปลอดภัยด้วย แล้วพบกันใหม่นะคะที่ fifty something สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะทุกคน